รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พบกับเราสองคนนะคะพี่ตัง
และน้องไอซ์ครับกับรายการซี
ในรายการซี
อี โอซี้ปึ๊กครับ
อี โอซี้ปึ๊กค่ะ โอ้โห พี่ตังคะวันนี้พายมาพบกับ
ว่าไงจ๊ะ
ซี อี โอ ท่านไหนคะเนี่ย
วันนี้บุคคลท่านนี้เนี่ยนะเป็นบุคคลที่เรียกว่าผลิตคอมเพรสเซอร์ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลย
โอ้โห
คอมเพรสเซอร์ที่นี้ไม่ใช่นั่นนะรวมทั้งแอร์และตู้เย็น
โอ้โหรู้สึก
ทั่วประเทศ
หนาวเลยเย็น
หนาวเลยอยากเจอเลยฮะ
อยากเจอสิคะ
ไปเจอกันเลยเดี๋ยวครับ
นะ ไปค่ะ ว้าวโอ้โหใหญ่โตจริงๆพี่ตัง
เนี่ย ห้องรับรองจริงๆแล้วไม่ใช่ห้องรับรองนะเป็นโชว์รูมของเขาเล็กๆเออนี่พี่สุพรสวัสดี
ค่ะอ้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัส
ครับพี่
โอ้โหสวัสดี
ดีครับโอ้วันเที่ยวถึงตรงนี้ครับ
นี่พี่อย่าเพิ่งประมาทนี่ดารา
โอ้
อ๋อสวัสดีค่ะ
เคยเจอกันยัง
เคยเห็น
ยังไม่เคยเจอ
เห็นทั้งทีวี
ค่ะโอ้โห
ตัวจริงสวยก็เยอะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ
บริษัทกุลธรเคอร์บี้นะคะใหญ่มากๆเมื่อกี้เข้ามานี่เจอหลากหลายบริษัทมากๆเลยเนาะ
เออ เออ เจอไปสี่ห้าแห่งไม่รู้จะไปที่ไหนใช่ไหม
ใช่ไม่รู้จะไปที่ไหนกว่าจะมาเจอกุลธรเคอร์บี้นะคะ
ขอโทษทีไม่ได้บอกว่าต้องมาอากาศเข้าประตูสองถึงจะมาที่ออฟฟิศเนี่ยพี่
อ่า
อาการยี่สิบห้าปี
ก็ถูก
นี่คือขอทราบความเป็นมาของกุลธรเคอร์บี้หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงคะ
อ่าอ่า เออ
โอ้เรื่องมันยาวเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอข้างบนแล้วอธิบายให้ฟังแต่เราผิดของประเภทอย่างนี้นะฮะ
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยเหรอฮะอ๋อนี่นะ
อ๋อ แต่เขาบอกว่าเป็นบริษัทของคนไทยที่แบบใหญ่ที่สุดแล้วส่งออกเยอะที่สุดเลย
อ้าวเดี๋ยวไปคุยกัน
อ่ะไป
ไปเลยครับ
ไปกันดีกว่าค่ะ
ไปครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าทางประวัติยาวนานเนาะ
นี่น่าภูมิใจ
อ่านั่งลงดีกว่าค่ะ
นั่งลงกันสักทีโอ้โหเดินโรงงานนะไอ้
โอ้โห ได้มาห้องทำงานด้วย
เดี๋ยวให้คุณสุพรเล่าหน่อยความเป็นมา
ของคุณ
เกิดก็เรียกว่าถือกำเนิดตั้งแต่สองห้าศูนย์แปด
ค่ะ
ทุกวันนี้คือสี่สิบห้าปีแล้วนะ
โอเคเออ
มีความเป็นมาไง
ต้องถามก่อนว่ากุลธรเคอร์บี้คืออะไรใช่ไหมเป็นยังไง
แล้วมาได้ไงจนถึงทุกวันนี้
โอ้ บริษัทกุลธรเอนจิเนียริ่ง ซึ่งเป็นบริษัทของครอบครัว
ครับ
อืม
เราจัดตั้งมาเมื่อปีสอง สองห้าศูนย์แปด
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงขนาดนี้ก็สี่สิบห้าปี
นั่น
ผมมีพี่ชายอยู่สองคน
ครับ
แล้วก็น้องชายอยู่คน
ครับ
ผมเป็นคนที่สาม
โอ้ลูกผู้ชายสี่คนเลย
อ่าสี่คนสี่หนุ่มเลย
<laughs> สี่หนุ่มจริงๆเลยนะคะ
เอ่อผมมีพี่สาวคนโต
เออ
นะแต่ว่าผู้ชายเนี่ยเรียงมาเลยสี่คน
ครับ
ผมคนที่สาม เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมเนี่ยเรามาเริ่มทีหลัง เราเอ่อ import หรือนำเข้าคอมเพรสเซอร์ก่อน
เออ
ค่ะ
เราสั่งคอมเพรสเซอร์เข้ามาจากเทคัมเช่ สหรัฐอเมริกา สมัยก่อนนะครับ ต้องบอกว่าเทคัมเช่เนี่ยเขาจะมี เอ่อเขาเรียก licensee คือคนไปขอลิขสิทธิ์เขาผลิตเนี่ยทั่วโลกเลย import คอมเพรสเซอร์เข้ามาสักประมาณสองปี แล้วก็ขอเป็นตัวแทนของเทคัมเช่
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนั้นแหละครับทำให้เราเนี่ย มีสินค้าซึ่งเป็นที่ มีชื่อเสียงแพร่หลาย แล้วก็เป็นนิยม แล้วอุตสาหกรรมตอนนั้นน่ะยังไม่ค่อยมีหรอกครับ
อืม
จนกระทั่งเมื่อปีประมาณปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด
อืม
รัฐบาลก็บอกว่า ขณะนั้น ประเทศไทยเนี่ยมีผู้ผลิตตู้เย็น
ครับ
อยู่หลายราย
ค่ะ
แต่ว่าหัวใจของตู้เย็นก็คือ
คอมเพรสเซอร์
คอมเสิร์ต
คอมเพรสเซอร์ก็อยากจะให้การส่งเสริมผลิตคอมเพรสเซอร์ในประเทศไทยเมื่อรัฐบาลมีนโยบายให้ส่งเสริมเนี่ยเราน่าจะทำอุตสาหกรรม
โอ
อย่าง importer ก็น่าจะมาสู่ภาคอุตสาหกรรม
้
พี่สุเมธก็ชวนผมไปอเมริกา ก็ไปคุยกับเทคัมเช่ ก็ไปบอกว่าเราเป็นตัวแทนเขาก็ขายอยู่ดีแล้วครับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้ส่งเสริม
อ่า
ค่ะ
เราต้องทำถ้าไม่ทำก็เดี๋ยวหมดอาชีพ
อ่า
อ๋อ
เทคัมเช่เขาก็เอ็นดูพี่สุเมธนะครับว่าเป็นตัวแทนขายเขาดีนะครับ
ครับ
ก็ให้ license ไม่เป็นไร
อ้าว
ให้ก็ให้ license
ให้เลยเหรอคะ
ก็ ต้องคุยกันหลายวันนะ
อ๋อ
<laughs> เราเนี่ย เป็น importer เราไม่มีประสบการณ์ในการทำอุตสาหกรรม
ครับ
ก็เชิญเทคัมเช่มาร่วมลงทุนด้วย
อ่า
อืม
เทคัมเช่ก็บอกมองเราสักพักก็บอก no เขาบอกว่าประเทศ you เนี่ยจะเป็นคอมมิวนิสต์ เพราะตอนนั้นหนึ่งเก้าเจ็ดห้าเวียดนามเพิ่งจะ
อ๋อ
สงครามเวียดนาม
ล่มสลาย
ค่ะ
ผมบอก never
ที่เป็นจะโต้แย้ง
ค่ะ
ผมบอก never ผมไปไปไปไม่ได้ ประเทศเราไม่ใช่ประเทศเล็กเหมือนเขมรกับลาวจะล้มง่ายๆกันผมบอกเรามีกองทัพที่แข็งแรง เรามีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว Our King is a center of the
อืม
of the nation
อืม
ค่ะ
ท่านเป็นที่สักการะเรามีบอกผมบอกเลยว่า never
อ่าอืมอืม
แต่คุยยังไงมันก็ไม่ convince เขาบอกอืมเป็นห่วง you นะก็ ถ้า you ต้องการ technical partner จริง เขาจะแนะนำให้
อ่า
เขาก็เลยนำเคอร์บี้ออสเตรเลีย
อ่า
เคอร์บี้ออสเตรเลียเคอร์บี้เนี่ยเป็น
อ๋อ
licensee เขาผลิตในออสเตรเลีย
เออก็ก็คือ license จากทีคับเชฟ
เทมเช่เทมเช่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรากลับมาจากอเมริกา เทคัมเช่เขาก็แจ้งให้เคอร์บี้เขาก็มาหาเราเราจะเป็นที่มาว่ากุลธรเคอร์บี้มันก็ถามว่าเอ๊ะชื่อกุลธรเคอร์บี้เคอร์บี้มาจากไหน
อ่า
คืออืม
เรียกว่าแสดงว่าจุดใหญ่ที่เขาให้การส่งเสริมเพราะว่าจุดประสงค์พี่เนี่ยคือจะ
ออสเตรเลีย
ผลิตคอมเพรสเซอร์อย่างเดียว
ผลิตคอมเพรสเซอร์อย่างเดียวป้อนทุกยี่ห้อ
ครับ
แล้วก็นำรายได้เข้าประเทศเท่าไหร่นะมหาศาลปีเท่าไหร่ปัจจุบัน
คือคืออย่างที่ผมเรียนว่าครั้งแรกเนี่ยเป็นแค่แค่ทดแทนการนำเข้า เอ่อระยะแรกเนี่ยกำลังการผลิตของเราเนี่ยแค่ห้าแสนตัว
อ่า
ต่อปี
ปัจจุบันเท่า
ปัจจุบันเราห้าล้าน
คือตอนนี้ส่งออกด้วยเลยใช่ไหมคะ
ห้าล้าน ส่งออกด้วยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ขยายกิจการไปเมื่อสัก
ครับ
หกปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็ไปซื้อกิจการของบริษัทญี่ปุ่นบริษัทหนึ่งเขาผลิตคอมเพรสเซอร์เหมือนกันในประเทศไทย
ครับ
ไปซื้อเขาแล้วเราก็ขยายการผลิตเป็นสี่ล้านนะ
อืม
อืม
ตอนนี้ในกลุ่มเราก็ประมาณเก้าล้าน
แล้ว market share ของเราตอนนี้เป็นไง
ค่ะ
market share ในประเทศไทยฮะ
นะฮะ
ค่ะ
เพราะเรามีสองสองโรง
เออ
โรงโรงผลิตตู้เย็นคอมเพรสเซอร์สำหรับตู้เย็นเนี่ยมีทั้งหมดสามโรงในประเทศไทย
ครับ ครับ
ค่ะ
เรามีสองโรงก็เราอยู่ประมาณสักหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อประมาณปลายปี หนึ่งเก้าแปดแปด
ครับ
เราก็มีการร่วมลงทุนกับญี่ปุ่น
อืม
ผลิตโรตารี่คอมเพรสเซอร์
อ๋อ
เราเรียกอุตสาหกรรมคอมเพรสเซอร์ไทย
ครับ
ค่ะ
ทำคอมเพรสเซอร์โรตารี่
ครับ
สำหรับเครื่องปรับอากาศอยู่แปดริ้วนะ
อืม
อันนี้เป็นส่วน surplus เป็นส่วนเพิ่มด้วย
อ่าเป็นเป็นเป็นบริษัทในเครือเรา
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อ
แล้วก็โรงที่ว่าเราไปซื้อของบริษัทญี่ปุ่นมาเนี่ยอยู่กบินทร์บุรี
แหมมาโรงงานกุลธรเคอร์บี้ทั้งทีนะพี่ตัง
อ่าทำไม
ไปไปเดินดูโรงงานกันนะคะนะคะคุณอา
อยากจริงป่ะอยากจริงป่ะ
อยากจริงๆพาไปดูด้วยว่าแบบว่าโรงงานเนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะส่งออกขนาดนี้
อยากให้พี่สุพรพาไปคุณผู้ชมจะเห็นด้วย โอ้โห เหรอ นี่แต่คิดเดินแล้วยังไม่พอจะไปก่อน
ยังไม่พออยากดูอีกนะคะอยากดูการทำงานขั้นตอนอะไรนี้ด้วยใช่คุณผู้ชมต้องอยากเห็นแน่นอนเลยค่ะ
อ๋อใจกว้างอยากให้คุณผู้ชมดูด้วย ไปกันเลยครับคุณผู้ชม ครับ
ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะในรายการ CEO ซี้ปึ๊กค่ะ
อ่า ซีโอซีเปิดครับ
ครับรูปนี้เป็นรูปประวัติเทคัมเช่นะครับ
อ๋อ
ค่ะ
รูปใน background นี่คือผู้ก่อตั้งเทคัมเช่
ครับ
อืม
คือชื่อมิสเตอร์เรย์เฮอริกนะครับ
ครับ
อันนี้ลูกชายเขาชื่อ
ค่ะ
เคนเฮอริก
ครับ
เป็นลูกชายเขาคนนี้ชื่อท็อดเฮอริกเป็นลูกคนนี้
อ๋อเป็นหลาน
คือคือเป็นหลานปู่
ค่ะ
เขาเรียกว่านี่นี่
หลานปู่
แต่
generation ที่สามแล้วซ้ายสุด
สามและปัจจุบันปัจจุบันลูกชายเขาเป็นเป็นผู้บริหารแทนละก็สี่
แต่ตอนนี้มีลูกอีก แหม
อ่า
generation รูปนี้ก็คือรูปหุ้นส่วนเรา
ครับ
เมื่อแรกเริ่มตอนนั้นนะฮะ
สี่พี่น้อง
อันนี้ต้องบอกว่า
สี่ผู้ยิ่งใหญ่เนี่ย
ต้อง รูปรูปนี้ดูเหมือนว่าเป็นรูป หนุ่มมากนะครับถ่ายเมื่อปี
แล้วพี่สุพรคนไหนเนี่ย
คนที่หล่อที่สุดนะครับ
ไหนไอ้ถ่ายดิไอ้ถ่ายดิ
ไหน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 ต้อง
<laughs> รูปนี้ถ่ายประมาณเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้ว
ฟังแล้วดูดี
ค่ะ
ยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับพี่ชายคนโตพี่สุชน
อืม ค่ะ
พี่สุเมธ
ครับ
ที่เป็นท่านเป็นผู้นำ
คุณอาเป็นคนที่สาม
ผู้นำสมัย
เรียกว่าสี่พี่น้องนี่ดูแลธุรกิจคนละด้านหมดเลย
แล้วก็ผมผมดูแลเรื่องอุตสาหกรรม
ครับ
แล้วก็น้องชายผมก็จบวิศวะจุฬาเหมือนกัน เนี่ยโรงงานแรกของเราโรงงานหนึ่งของเรา โรงงานหนึ่ง อันนี้เป็นตึกแรกสร้างตั้งแต่ปีสองห้าสองสามสามสิบปี
อ่า อ๋
ค่ะ
มาแล้ว
อ
ห้องนี้เป็นห้องทำงานของผม
โอ้โหเป็นวิวที่แบบมองทุกอย่าง
ทำมายี่สิบห้าปีใครมาเห็นเลย
ไม่เดี๋ยวต้อง ต้องขอไปดูห้องทำงานพี่เดี๋ยวห้องทำงานมีตำนานนะเนี่ยมีประวัติศาสตร์
ได้ ได้ทำงานทำงาน
โหยี่สิบห้าปีเลยค่ะที่อยู่ตรงนี้
ครับครับ ห้องนี้เป็นห้องที่ผมใช้ ในการทำงานในการรับแขก
อ๋อเหรอครับ
ยี่สิบห้าปีก่อนจะย้ายไปถึงยี่สิบห้าปี
โอ้นี่ตำนานนี่มีตำนานยี่สิบห้าปีแล้ว
โอ้โหโต๊ะโต๊ะใหญ่มาก
โอ้โหเห็นโตแล้วก็ขึ้นเลยเนี่ย
เอ่อถ้าคุณเทพเทพสิทธิ์ยกได้เอาไปเลยครับ
โอ้ นี่ไม้เงี้ยอายุกี่ร้อยปีเนี่ยพี่
เอ่ออันอันนี้
ใหญ่ขนาดเนี้ย
ตอนที่ผมไปซื้อเนี่ย
เออ
เขาบอกว่าไม้นี่มาจากพม่า
อืม
ยี่สิบสองปีแล้ว ยี่สิบสองปี
อันนี้เป็น
นึกว่าต้องใช้เครนยก
รูปโรงงาน
รูปโรงงานแรกเลยครับ
อ๋อนี่คือ
ก็คือโรงงานนี้ใช่ไหมคะ
โรงงานแรกเนี่ยโรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ย
นี่
เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ตรงนี้
สามสิบปีที่แล้วนี่ก็ถือว่าใหญ่โต
อ่า
ใหญ่
มากนะคะ
ไอ้โรงนี้คืออย่างที่ว่าแปดพันตารางเมตร
ครับ
นี่ออกแบบโดยสถาปนิกสุเมธชุมสาย
โอ้
ดรสุเมธชุมสาย
นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราจำได้นี่
นี่คือ
อ่า
day one ก็คือหนึ่งเก้าแปดสองที่เริ่มผลิต
อ่าคือหนึ่งเก้าแปดศูนย์เรา
สร้างหนึ่งเก้าแปดสองเปิด
ก่อนซื้อที่ดิน
อ่า
จะตั้งบริษัทเสร็จแล้วแล้วก็
ครับ
ก่อสร้างโรงงานติดตั้งเครื่องจักร
อ่า ครับ
แล้วเราปิดคอมเพรสเซอร์ได้ลูกแรกเมื่อวันที่แปดสิงหาหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าแปดโอ
หรือเมื่อผลิตได้
้
สต็อกได้
ครับ
สินค้าคงคลังพอสมควรแล้วเนี่ยเราก็เปิดโรงงานเมื่อวันที่ 13 มกราคม หนึ่งเก้าแปดสอง
คุณอาจำวันจำปีได้แม่นมาก
เรียกว่าอะไรที่มันเป็นความทรงจำที่ดีนี่จะอยู่หมดเลย
ค่ะ โหคุณอาคะเมื่อกี้เดินมาเนี่ยคือเห็นพนักงานเยอะมากมีประมาณกี่พันคนคะเนี่ย
ครับ
เออ
ที่นี่มี สองพันสองร้อย ที่ครับ
สองพันสองโอ้โห
แต่แต่ทั้งกลุ่มทั้งหมดเอ่อในกลุ่มอุตสาหกรรมก็ประมาณสัก
ครับ
เอ่อ ประมาณสัก หกพัน ครับประมาณสัก หกพัน
ดูแลลูกน้องยังไงคะเมื่อกี้ไอเห็นว่าแบบโอ้โหดูเป็นกันเองเนาะดูแบบว่า
นี่มอเตอร์เยอะเออมานะซื่อสัตย์ประหยัดอะไรประมาณเนี้ย
ก็
ใช่นะต้องสอนตลอด
ที่เห็นอ่ะ เออ
คือผมขยายงานได้ก็เพราะว่า มีผู้ร่วมงานที่ดี
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ เราคนเดียวไม่ใช่ซูเปอร์แมนหรอกครับ
อ่า
เราก็ต้องมีลูกน้องที่เก่ง
ครับ
ซื่อสัตย์สุจริตก็ผมก็ให้คำขวัญว่าต้องมานะซื่อสัตย์และประหยัด
อ่า
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้อยู่และ
ดูแลสวัสดิการลูกน้องไง
คือเราเนี่ย
ให้ใจเขายังไงได้ใจเขายังไง
คือคนเราอยู่อยู่กับเราเนี่ยเราบอกว่ามานะซื่อสัตย์ประหยัด
อืม
บางคนประหยัดไม่เป็นเนี่ยเราก็ช่วยเขาประหยัด
เออ
คือเรามีเขาเรียกกองทุนเลี้ยงชีพ Provident Fund
เออ
ทำงานกับเราแล้วเราตั้งกองทุนให้
ครับ
บริษัทสมทบส่วนหนึ่งหักของเขามาส่วนเก็บเข้ากองทุน
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วก็เขามีดอกเบี้ย
คะ
อันนี้แค่แบบมีเป็นเป็นการออมทรัพย์มีหลักประกันความมั่นคงเวลาเกษียณอายุหรือว่าไม่ได้ทำงานแล้วก็ยัง
ค่ะ
ก็ยังมีเงินออก
มีเงินที่จะเลี้ยงชีพว่างั้นเถอะ
นะ
นอกจากจะได้
บางที
เออ
ชดเชยตามกฎหมายแล้วก็มีเงินพิเศษก่อนเนี่ยมีสวัสดิการด้านเรื่องอาหาร
อาหารเป็นยังไงคะ
นะครับเครื่องมือต้องบอกว่าผมโตเพราะ เพราะโรง
เพราะอาหารโรง
อาหารที่นี่นะ
อาหารโรงงานนะครับ
โรงอาหารที่นี่ใช่ไหมคะ
เออเออ
เมื่อสักครู่มีคนลองไปชิมดูเขาบอกว่าข้าวก็ฟรีน้ำก็ฟรี
เออ
ใช่นะ
เออ
กับข้าวนะคะสามสองอย่างเนี่ยสิบสองบาท
ขายจากกลับ
โอ้โห
คือหาข้างนอกนี่ยังไงก็ไม่มี
นะ นี่ช่วยเหลือเป็นการช่วยเหลือพ่อค้าของชีพได้อย่างดียิ่งเลยนะ
คนคนทำ คนทำงานที่นี่เรารวยนะ
เออ
เพราะไม่รู้จะไม่ได้ใช้เงินอ่ะ
เออ
อืมดีค่ะโอ้ยเห็นห้องนี้นะคะ
ครับ
เออ
เป็นห้องที่แบบว่ามีประวัติยาวนานนะอันนี้นี่คือรางวัลตั้งแต่แบบว่าแรกๆอะไรอย่างเงี้ยเลยป่ะคะ
ครับ ที่ห้องนี้เป็นห้องประวัติศาสตร์คือผมใช้ในในการทำงานนะฮะแล้วก็เป็นที่รับแขกของผมห้องนี้ใช้มายี่สิบห้าปีก็จะมีประวัติอันยาวนานเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ดู
ครับอืม
แล้วอย่างนี้คำถามสุดท้ายเลยค่ะคุณอามีเป้าหมายในอนาคตก็คือ
อืม อืม
แรกเริ่มเราเนี่ยผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้า
ครับ
แล้วหลังจากที่เราเอ่อไม่ได้เป็นไลเซนส์เทมเจแล้วเนี่ยเราไม่มีการ เอ่อ อาณาเขตที่เราจะ
ไม่ได้ติดเงื่อนไขทั้งสิ้น
ขายได้ไม่ติดเงื่อนไข
ค่ะ
อ่า
เราก็ขยายการส่งออกมาก
อ่า
หกปีที่ผ่านมา
ครับ
แล้วขณะนี้ส่งออกของเราเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของการผลิตของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมายของเราบอกอาเจียนแล้วเนี่ย
ครับ
ต่อไปเนี่ยของเราก็จะมุ่งขยายส่งออกให้มากขึ้น
อืม
อืม
เราผลิตคอมเพรสเซอร์มีโรงงานคอมเพรสเซอร์ในประเทศไทยในกลุ่มเราสามโรง
ใช่ไหม เออเออ
โรงนี้ห้าล้าน
อืม
โรงกบินบุรีสี่ล้าน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่แปดริ้วหนึ่งล้าน
อ๋อ
ก็สิบล้านครับ
แล้วคุณ
สิบล้านยูนิต
ได้ยินข่าวว่าคุณอาก็จะขยายทุกๆห้าปีไป
เออ
ประมาณห้าปีครับมี
เรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืม
คนงานในกลุ่มเราประมาณหกพันคน
โอ้โห
อืม
แรกเริ่มผมมีห้าร้อยคน
อืม
เมื่อสามสิบปีที่แล้ว
ครับ เรียกว่าอนาคตยังไปไกลเพราะต้องขยายทุกๆห้าปี
ประเทศ
อืม
ประเทศ
มีคำถามอยู่ในใจพวกเรานะรวมถึงไอ้ด้วยว่า
โลกนี่มันร้อนเนี่ยโลกมันร้อน อืม
เอ๊ะมันจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยอีก่อีกยี่สิบปีเรากลับมาที่เนี่ย
ใช นี่เดี๋ยวอีกยี่สิบปีมานี่ไม่รู้จะเดินกันยังไงคะเนี่ยนี่หนูยังเดินไม่ได้เลย
มันจะขนาด นี่เป็นอาณาจักรของกุลธรเคอร์บี้เลยป่ะในพื้นที่นี้เออ
อีกยี่สิบปี ตอนนั้นผมก็เหลืออายุสิบเอ็ดขวบผมคิดว่าผมก็ยังพาเดินชมได้นะ
โอ้ยหนูมั่นใจนะเพราะว่าคุณอาดูแข็งแรงมากๆเลยจริง
เยี่ยมมาก ใช่
คือกะว่าจะอยู่ถึงเก้าสิบเก้า
เพราะไม่เคยเป็นคนที่ไม่เคยหยุดนิ่งเออปัจจุบันยังเรียนหนังสืออยู่นะเนี่ย
ๆค่ะ อืมเมื่อกี้ถามว่าระหว่างที่มานั่งรถกอล์ฟเนี่ยปกติคุณอาเขาบอกว่าคุณอาทำงาน
โอ้โห เข้มแข็งมาก เออ
อาทิตย์หนึ่งคือเจ็ดวันแทบจะไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
เออ
หยุดวันอาทิตย์ครับ
เชื่อว่า
เออ
แต่ถ้าวันไหนว่างๆวันอาทิตย์ผมก็มาดู
วันนี้
เออ
นั่นไง
จะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยจะต้องรักงาน
อืม
ตื่นเช้าขึ้นมาต้องอยากมาทำงาน
เออ
ไม่ใช่บอกตื่นเช้าโอ้ต้องทำงานอีกแล้ว
เออ
บอกตื่นเช้ามาต้องต้องต้องอยากจะมาทำงาน
แค่แค่คิดตอนที่บอกว่าต้องมาทำอีกแล้ว
อืมมีความสุขกับงาน
มีความสุขในการทำงาน
นี่อืมก็ไปไม่ไกล
ภาษาอังกฤษก็ passion for work
โอ้โห
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นครับ
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณพี่อย่างมากเลยครับ
โอ้ยขอบ
ผมและน้องไอซ์ขอบคุณที่
ค่ะ
ขอบคุณมากยินดียินดีอย่างยิ่ง
ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนว่า
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เลยยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เราอยากนำเสนอในวันนี้บุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของการเป็นผู้ผลิต คอมเพรสเซอร์ยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยและส่งออกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นำรายได้เข้าประเทศนี้เป็นจะพูดแล้วนะครับว่ามันเท่าไหร่
ค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำค่ะทุกวันอาทิตย์ที่สองและสี่ของเดือนนะคะในรายการ CEO ซี้ปึ๊กค่ะ
สี่เปิดครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ร่วมสนับสนุนความสำเร็จโดย โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย
ไม่ว่าจะการทำงาน หรือชีวิตในการเรียนเนี่ย เราต้องตั้งใจทำงาน อะไรที่ ไม่ทราบเราต้องขวนขวาย คือเราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดชีวิตนะครับความตั้งใจ สำคัญมากๆแล้วเราต้องรักในสิ่งที่เราทำความสำเร็จในการทำธุรกิจนี่ ความซื่อสัตย์สุจริตอันนี้สำคัญมาก มันต้องมีความเชื่อถือ หรือว่าภาษาอังกฤษว่าต้องเราต้องมีเครดิต คือเขาจะต้องเชื่อถือเราในการทำงานที่จะให้ประสบความสำเร็จครับ
อันนี้ก็คือมีการเก็บตัวจริง ๆ แล้วนักกีฬายกน้ำหนักก็เหมือนนั่นเลยนะ นักร้องที่แบบว่าเขาต้องเก็บตัวตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมอยู่เป็นแบบนอนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
ใช่ใช่ ครับที่ที่ที่จริงการ
อ๋อขนาดนั้นเลย
train นักกีฬายกน้ำหนักเนี่ยเมื่อเริ่มขึ้นเหล็กเนี่ยหมายว่าขึ้นน้ำหนักนะฮะ อายุสิบสองสิบสองขวบ แต่ว่าการท่าทางเทคนิคเนี่ยมันเริ่มแต่อายุแปดขวบละ เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้ จะมีให้กับชีวิตเราหรือไม่ ถ้าเราทำวันนี้ให้ดีแล้ว เราก็จะดีต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ